สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะมามีแนวทางของเซียนนกกระจาบแล้วก็แนวทางของความฝันมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็มีข่าวด่วนเกี่ยวกับลุงยอดนี่จะมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางช่องเนี่ย ได้รู้กันด้วยนะครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมนี้ก็รอกันเยอะสำหรับแนวทางเลขลับของลุงยอดนะครับผมยังไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนาะทางช่อง YouTube ของเรานะครับวันนี้แอดมินก็มีข่าวด่วนจะมาแจ้งพร้อมกับแนวทางความฝันแล้วก็แนวทางของเซียนนกกระจาบเนาะเพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปรอบก่อน ก็มีคนบอกว่าอยากได้แนวทางของเซียนนกกระจาบแอดมินก็ตามให้อีกงวดหนึ่งถ้างวดนี้มันหลุดถ้างวดมันเล็กถ้างวดนี้มันพลาดหรือว่ามันหลุดก็พักไปก่อนเนาะ
ค่ะ
แอดมินก็มีความฝันดีๆจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วในลักษณะความฝันคล้ายๆกับแบบเดิมเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปเอาแนวทางเนี่ยแอดมินมีเรื่องอยากจะบอกหรือว่าจะแจ้งท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้ทราบนะครับ มีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าแอดมินเป็นยังไงบ้าง ลุงยอด เป็นยังไงบ้าง เป็น FC เป็นแฟนคลับของลุงยอดแล้วก็แอดมินก็เลยโทรมาถามข่าวลุงยอดเนาะ หลังจากที่แอดมินลงคลิปไปรอบก่อนนะครับ ก็คือลุงยอดเนี่ย ลุงยอดไม่ออกคลิปแล้ว
ค่ะ
ไม่ออกคลิปก็เลยให้แอดมินเนี่ยมาพูดแทนแอดมิน
เอาตัวเลขเนาะมาเบาเอา
ใช่ แอดมินก็เลยได้นำแนวทางตัวเลขมาพูดในชุดต่องวดนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยรอบนี้แอดมินก็มีข่าวดีมาแจ้งนะครับผมก็คือพรุ่งนี้นี่แอดมินจะไปหาลุงยอดที่บ้าน นะครับแอดมินจะไปไลฟ์สดถ่ายทอดสดนะครับผมแนวทางของลุงยอดไปดูเลขลับ
ค่ะ
เลขมีที่มาเลขคำนวณของลุงยอดก็คือจะไปถามแนวทางนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยว
เราให้ไปถ่ายแล้วแม่นบ่ค่ะ
ใช่
โอ้
ไปถ่ายแล้วนะครับไปพรุ่งนี้แล้วก็มีเรื่องจะแจ้งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องฟังตอนบ่ายเนาะเดี๋ยวจะไปหาลุงยอดตอนบ่ายนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่
ค่ะ
นั่นแหละครับผม22ตอนบ่ายนะครับก็คือว่า
ค่ะ
จะไปตามแนวทางลุงยอดนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวท่านผู้ชมพร้อมกับแนวทางเซียนนกกระจาบแล้วก็ความฝันของแอดมินเนาะงวดก่อนของแอดมินถูกเลข77 นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ความฝันเนาะ
ถูก
ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
ครับถูก77เนาะให้
ค่ะ
775ออก77ออกบน77นะครับ
อืม
ออก377เนาะแอดมินให้775ก็ถือว่าถูกแค่77 2ตัวนะครับถ้าตัดเล่นก็จะถูก77อยู่เพราะว่าฝันว่ามีคนนี่มาบอก
ค่ะ
คนมาพูดกันนะครับผมอีกคนหนึ่งมาบอกว่าเลขจะออก188 ทีนี้อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เลขจะไม่ออกหรอก188มันจะออก775นะครับผมปรากฏว่าออก77จริง
อืม มันก็บ่มาอีหลีเนาะ188
ๆมันก็ไม่มาจริงๆ188แล้วไอ้ 775ก็มาจริงๆนะครับ
ค่ะ
รอบนี้ก็ฝันอีกแล้วนะครับความฝันลักษณะคล้ายกันกับรอบก่อนเลย
ค่ะ
เสียงมาอีกแล้ว
อืมค่ะบ่แม่นผู้เก่าบ่มาบอก
ใช่แต่ว่าไม่ได้มาบอกกันว่าเลขจะออกตัวนี้เหมือนงวดก่อนนะ
ค่ะ
คนที่บอกว่าเลขมันจะออก775มาบอกว่า เลขมันจะออก998
อืมเสียงผู้เก่า
ใช่ไอคนที่บอก775น่ะ เลขมาบอก เลขนี่มันจะออก998แล้วไอ้คนที่บอกไอ้188รอบก่อนน่ะก็ถามว่าออกจริงไหมวะ
ค่ะ
ออกแท้ไหมออกจริงไหมวะ
อืม
ทีนี้ไอ้คนนั้นก็เลยออกจริงอย่างนี้
อืมค่ะในฝันเนาะ
ใช่ในฝันนะครับ ไอ้คนที่บอกกัน998เนี่ยที่ว่าบอก775งวดก่อนน่ะ งวดนี้บอก998ก็เลยบอกว่าออกจริง
อืม
ก็แค่นั้นแหละครับท่านผู้ชมในความฝัน
ก็ฝัน ในลักษณะเดิมอีกแล้วนะคะไม่แน่อาจจะมาอีกนะคะ
ใช่แต่ว่า ใช่ครับท่านผู้ชมฝันในลักษณะเดิมเวลาเข้ามาพูดกันแต่ว่าการถามแนวทางของเขาเนี่ยมันคนละแบบ งวดก่อนนี่คนบอก775นี่บอกแม่นนะ แล้วงวดนี้คนที่บอก775นะครับท่านผู้ชมมาบอกว่า998
อืม998ไปตัดนำเนาะ 9998
ใช่ 9998ตัดเล่นด้วยนะครับท่านผู้ชม
เป็นแค่แนวทางนะคะ
ครับเพราะว่าสังเกต เวลาแอดมินฝันในลักษณะนี้มันก็จะชอบออกเลข2ตัวเนาะ
ค่ะ ส่วนมากคันฝันเห็น3ตัวจั่งซี้มันก็เข้า2ตัวเนาะค่ะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ก็บ่แน่เทื่อมันฟลุกเนาะเข้า 3
แต่ก็ไม่แน่ อาจจะมา 3ตัวก็ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าในฝันในลักษณะนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝันก็ออกฝันก็ออกเลยงวดก่อนก็77เนาะแต่ว่าแอดมินก็เหมือนจะไม่ได้ซื้อเลขตัวนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับงวดนี้ก็ว่ากันใหม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเรื่องสำคัญนี่แหละหลักๆจะมาแจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณแม่บอกว่า ยังไงก็ฝากให้กำลังใจไปบอกลุงยอดเด้อว่าอะไรแกก็เป็นห่วงแกก็ติดตามตลอดนะเพราะว่าแกก็มีโชคมีลาภกับลุงยอดเยอะนะครับเพราะช่วงนี้กระแสก็กำลังมานะครับลุงยอดเนาะคนดูเยอะมาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
คนติดตามเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็แจ้งข่าวอีกย้ำอีกรอบนึง
ค่ะ
สำหรับพวก TikTok ปลอมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ทางช่องแอดมินเนี่ยก็คือว่าไม่มีนะครับผมไม่ได้เรียกคนเข้ากลุ่ม
ค่ะ
ไม่มี TikTok ไม่ได้ลง TikTok นะครับท่านผู้ชมต่อเนาะ
เออมัน
นะครับส่วนใหญ่เน้นเป็น YouTube
ตอนนี้ นอกจากลุงยอดก็มีหลายๆอาจารย์ ก็เกือบทุกอาจารย์เลยก็อย่าไปหลงเชื่อไม่ต้องกดเข้าไปในบ้านใน LINE อะไรนะคะ
ครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
บอกปานนั้นคุณแม่บางท่านก็ยังมาคอมเมนต์อยู่ว่าคุณแม่ก็หลงกดเข้าไปว่าซั่นบอกอยู่ก็ยังกดเข้าไปอยู่เนาะ
ครับก็คือทางช่องนี้แบ่งปันฟรีเนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางนะครับผมมีบุญวาสนาร่วมกันก็ถึงได้โชคลาภนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะไปหาลุงยอดเนาะเห็นลุงยอดว่ามีเรื่องจะบอกท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องด้วยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมแล้วที่แอดมินมาพูดวันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รู้นะครับแนวทางที่มาที่มาของลุงยอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าไปนั่นนะระวังมิจฉาชีพนะครับท่านผู้ชมทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะ
ไม่ต้องกดเข้าไปในบ้านเขานะคะดูถ้าจะดูแนวทางในแหล่งข่าวก็ดูในช่อง
นะครับ
YouTube ฟรีๆนี่ไม่ต้องกดเข้าไปในบ้านนะคะท่านผู้ชม
ครับ แอดมินก็บอกด้วยความหวังดีเนาะนะครับผม
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมสักนิดนะคะ
ครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านผู้ชมฟรีๆเผื่อใครมีโชคมีลาภแค่นั้นเองนะคะ
ใช่นะครับผมก็เรื่องราวของลุงยอดก็มีแค่นี้นะครับผมก็ ยังไงก็มาเจอกันแล้วนะครับก็เลยจะแบ่งปันแนวทางให้เพราะเลขแอดมินก็เข้างวดก่อน77เนาะนะครับเซียนนกกระจาบก็หลุดไปนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกงวดนี้เซียนนกกระจาบจะว่ายังไงนะครับผมจะมาไหมจะมาบนล่างไหมหรือจะยังไง
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่กับแอดมินเนี่ยมันถูกมา5งวดนะครับผมงวดเมื่อกี้มันมาพลาดเนาะนะครับไม่เป็นไรเพราะว่ายังมีท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเนาะเพราะแอดมินบอกว่า
อืม ค่ะ
อยากตามไหมสำหรับแนวทางของเซียนนกกระจาบท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาว่าอยากได้แอดมินก็เลยตามให้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาอีกสักเทื่อเนาะ ถ้าไม่เข้างวดนี้ก็พักไว้ก่อนสำหรับเซียนนกกระจาบ
ใช่ ใช่นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ลุงยอดด้วยนะครับเป็นกระบอกเสียงให้ลุงยอดหน่อยช่วยกันกดแชร์กันออกไปเยอะๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ลุงยอดนี่จะได้นะครับท่านจะได้สบายใจนะครับจริงๆแอดมินก็พาไป แจ้งความแล้วนะครับผมแต่ว่าทำไงได้เนาะมันดังมันก็น่ากลัวนะครับอย่างที่ว่าเนาะนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ อืมค่ะ
เยอะนะครับผมเยอะมากเลยเนาะ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะเลยแล้วก็คอมเมนต์มาว่าตามแนวทางเลขลับลุงยอดให้หน่อยอันนี้ก็เยอะเหมือนกันกับ
ค่ะ
คอมเมนต์ว่า TikTok ปลอมกับแนวทางเลขลับลุงยอดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่แอดมินจะไปตามให้เลยเนาะยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังไลฟ์สดของทางช่องด้วยนะครับผมทางทีมงานช่องนิวพารวยเนาะนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เซียนนกกระจาบมาเหมือนเดิมมันงวดนี้มาก็ไม่ลีลา
ให้ไหมคะ
ให้เลย
โอ
เน้น้ให้เลยนะครับท่านผู้ชมเน้นเลยตอนนี้เลยเซียนนกกระจาบ
ค่ะ ไม่ต้องรอนานใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรอนานไม่ต้องลีลานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็เอาบนก่อนเนาะ
ค่ะ
บน
แนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แนวทางนะครับท่านผู้ชมมี31 16 18 69แล้วก็36บน มี 5หาง
อืม ค่ะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับผมมี
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับมี5หางบนมี5หางล่างมี5หางอีกเหมือนกันล่างมี78 70 80 04แล้วก็45อันนี้ล่าง
ค่ะก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ
แนวทางเหมือนเดิม ครับ
แล้ว เขาเน้นมาให้ไหมคะ
เน้นเลยครับเน้นเลย
โอ
เน้นเล้ยบนเนาะบนมีเน้น16 69แล้วก็36เน้นมา3 หาง
ค่ะ เน้นสามหางคือเก่า
ทั้งหมด ใช่เน้น3หางทั้งหมดมี5หางเน้น3หาง
อ้วนหน่อยๆกว่าเก่าหรือเปล่านี่
ได้ลดน้อยกว่าเดิม
ใช่ไหม
ใช่ครับผมปกติรู้สึกว่าล่างจะมี7หรือ8หางนี่แหละจำไม่ได้แต่ว่ารอบนี้น้อยกว่างวดที่ผ่านมานะครับแล้วเน้นล่างก็มี78
ค่ะ ค่ะ น้อยกว่าเดิม ค่ะ
70 45ล่างตัวเน้นเนาะ
ค่ะ
หรือว่าท่านผู้ชมนี่ไม่ชอบที่ เซียนเน้นมาให้หรือยังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชม
หรืออาจจะเอาตัวที่เพิ่น
ก็
ล่องไว้ก็ได้เนาะเพื่อถือตรงตัวที่มัก
ใช
ตัวที่ช่อบ
นะครับผม
นะคะ
ถ้าเกิดไม่ชอบตัวเน้นเนี่ยไปชอบตัวอื่นตัวที่เพื่อนไม่ได้เน้นก็ได้นะครับผมแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลย
ค่ะ อ๋อได้ไวเนาะค่ะเนาะเซียนนกกระจาบ
ครับได้มาแล้วนะครับผม
ได้ไวไม่ลีลานะคะ
เน้นให้ด้วยนะครับผมปกติจะได้เฉพาะบนล่างมาแต่ว่าเพื่อนยังไม่ทันได้เน้นเพราะว่างวดนั้นมันถูก00เนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ถูก00แกให้มาล่างไปออกบนถูก00ก็ถือว่าเดินดีอยู่กับแอดมินมันก็ถูกมาตลอดนะครับผมเนาะ
ค่ะ
มันก็เพิ่งมาพลาดนะครับ ก็เพิ่งมาพลาดก็ถือว่าเดินดีโอเคอยู่ถูกมากกว่าหลุดถูกมากกว่าผิดนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ แล้วก็ เป็นแนวทางของเซียนนกกระจาบได้มาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะ
ครับผมก็เดี๋ยว
ค่ะ เผื่อพี่นิวฝันเพิ่มเพราะว่ามันเข้าความฝันพี่นิวตรงๆเลย
นะครับเลขมีแค่2ตัวรอบนี้มีเลขตัวเดียว
ค่ะ
ดูที่มันจะยังไงท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่าเลข รอบก่อนมันเลข2ตัวเนาะมัน188 แต่ว่าอีกคนหนึ่งบอกว่าออก 775นั่นแหละมันก็เท่ากับเลขตัวเดียวแหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ2คนเขามาบอกคนแรกบอกว่า
ใช่
นี่นะเลขมันจะออก188 แล้วทีนี้คนที่2มาบอกเฮ้ยมันไม่ออกหรอก188มันจะออก775มันก็ออก 775อย่างที่เขาพูดจริงๆมันก็ออก77จริงๆเนาะ
ในฝัน อืม มันก็ออก77เนาะ ค่ะ แล้วทีนี้ก็มาบอกแล้ว
ใช่คนที่บอก77เลยแหละ
เสียงเก่าแม่นบ่ค่ะเห็นหน้าบ่ค่ะ
ใช่ ไม่เห็นได้ยินแต่เสียง
โอ้มาบอกแล้วเป็นตัว
ใช่ มาบอก998นี่เด้อเลขมันจะออก998 ทีนี้ไอ้คนที่บอก188บอกว่าออกจริงไหมนะออกแท้ไหมว่า
อืม ในฝันเนาะ อืมเถียงกันอีกคือเก่าเนาะ
ใช่ออกจริงไหมเหมือนพูดกันน่ะนะแล้วเราไปได้ยิน
ค่ะเป็น ค่ะ
ก็เลยว่าออกตัวนี้ออกแท้ว่ะออกแน่ตัวนี้ออกแท้ในความฝันนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ในความฝันนะครับ
ก็ขอขอบ
ก็พูดกันอย่างนี้เนาะนะครับได้ยินความฝันแอดมินก็ไม่รู้หรอกครับว่าแนวทางตัวเลขที่ได้ยินมาเนี่ยมันยังไงมันก็ฝันก็เป็นแค่ความฝันนะอย่างว่าเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ฝันอย่างนี้ปั๊บเมื่อคืน ก็ฝันแปลกๆมันฝันอะไร ฝันแบบน่ากลัวน่ากลัวอยู่ รู้สึกกลัวอยู่ฝันอย่างนี้ ฝันเหมือนแบบไปที่ไหนสักแห่งอ่ะที่เราไม่เคยไปแล้วมันก็มืดแล้วมันก็น่ากลัวนะครับผมในความรู้สึกในความฝันนี่กลัวมากเลยเนาะก็ฝันแปลกๆนะครับฝันในลักษณะเหมือนตอนนั้นที่แอดมินเนี่ยไปได้เหล็กไหลมา แล้วทีนี้ก็มีเงาดำอ่ะลอยลงมาทับแอดมินแอดมินก็ร้อง เหมือนโดนผีอำเนาะเมื่อคืนก็ลักษณะเดียวกันความกลัวคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าตื่นมาไม่มีอะไรนะไม่ได้มีผีอำหรือว่าแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพี่นิวนะคะสำหรับแนวทางของเซียนนกกระจาบแล้วก็ความฝัน
ครับผม ครับ ครับครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางเนาะ
นะคะค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางความฝันนะครับผมฝันว่ามีเสียงกระซิบกัน998นะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอเป็นแนวทางนะครับผมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเซียนนกกระจาบนะครับท่านผู้ชมของเซียนนกกระจาบกันอันนี้ความฝันของแอดมินเนาะเม็ดเดียวเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นแนวทางของเซียนนกกระจาบนะครับผมประจำงวดวันที่1มีนานะครับ2568นะครับเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแอดมินก็ขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลขความฝันของแอดมินก็มีตัวเดียวเนาะ998นะครับยังไงก็รอลุ้นในงวดถัดไปว่ายังไงจะมา บนล่างหรือว่ามายังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็แนวทางของลุงยอดพวกนี้ยังไงก็ฝากเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของลุงยอดด้วยนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ